นี่แม่คุณไม่กินไม่ใช้อะไรเลยเหรอฟีฟ่า
ดูสิ มีแต่ผักเหี่ยวๆแล้วก็ หมูเน่าๆแบบเนี้ย ว้ายเหม็น
แม่ แม่ แม่อยู่ไหนเนี่ย ออกมาเดี๋ยวนี้นะ แม่
ฟีฟ่า จิ๊บนี่ลูกสองคนกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปนั่งก่อนมาลูกมา
แม่ นี่มันยังไงกัน ผมกลับมาทั้งทีเนี่ยทำไมมีแค่ผักเหี่ยวๆกับ หมูเน่าๆแบบเนี้ย แล้วดูบ้านช่องสิ สกปรกโสโครกขนาดนี้เนี่ยแม่จะให้เมียผมนอนกับแมงสาบได้ไงฮะ
ฟีฟ่า บ้านช่องเรามันก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แม่อยู่อย่างนี้ทุกวัน อยู่จนชินแล้ว ส่วนอาหารการกิน แม่ก็กินอย่างเงี้ย ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย แม่อยู่คนเดียวนี่ลูก อยู่ยังไงก็ได้กินอะไรก็ได้ ว่าแต่ลูกสองคนเถอะ จะกลับมาทั้งทีทำไมไม่บอกแม่ล่วงหน้าสักคำแม่จะได้เตรียมของอร่อยๆไว้ให้ ดูสิ ในบ้านก็ไม่มีอะไรให้กินซะด้วย งั้น ลูกสองคนไปนั่งรอก่อนนะแม่จะไปตลาดไปซื้อของกินมาทำของอร่อยๆให้ลูกกินนะ นะ <laughs> นั่งรอก่อนนะลูกนะ
รู้งี้ไม่น่ากลับมา
นี่ฟีฟ่า คุณจะไปพูดกับแม่แบบนั้นได้ยังไงฮะ บ้านช่องเนี่ยเดี๋ยวฉันเป็นคนทำความสะอาดเองก็ได้ นี่ฟีฟ่า เงินที่ฉันบอกให้คุณโอนให้แม่ไปซื้อเตียงเนี่ยคุณไม่ได้โอนใช่ไหม ทำไมแม่ถึงยังใช้ที่นอนแล้วก็ผ้าห่มเก่าๆแบบนี้
โอ้ยนี่คุณ ผมโอนไปให้แม่แล้วแต่คุณก็รู้นิสัยแม่ดีนี่ แม่ก็คงเก็บเงินไว้ให้ลูกให้หลานแหละมั้ง เฮ้ยไม่ต้องไปสนใจหรอก
เจ๊ ขอซื้อเนื้อหมูโลนึงแล้วก็ขอซุปกระดูกเอาตรงเล้งนะฉันจะเอาไปต้มซุป
นี่ป้าพึ่งร้านฉันไม่มีหมูเก่าๆขายแล้วนะมีแต่หมูใหม่ๆถ้าป้าจะเอาหมูเก่าไปซื้อร้านอื่นมันไป
เจ๊ฉันก็อยากได้หมูสดใหม่นี่แหละจ้า เออ คือวันนี้ลูกๆกลับมาที่บ้านลูกชายเขาก็พาลูกสะใภ้มาด้วยฉันก็เลยอยากได้ของดีๆไปทำของอร่อยๆให้ลูกกินน่ะ
ฉันว่านะวันนี้หิมะต้องตกแน่เลยป้าเพิ่งมาซื้อหมูร้านฉันด้วย
เออโอ้เจ๊เจ๊ก็พูดเกินไป
จ้ะงั้นรอฉันแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันไปเอาหมูมาให้
จ้ะ
นี่จ้ะทั้งหมด300 บาท
300 บาท นี่จ้ะ ฉันไปนะ
จ้า เฮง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 
อิงฟ้า
อิงฟ้าตั้งไปเข้าบ้านก่อนเร็ว
ใครจะเข้าก็เข้านะฉันไม่เข้าเด็ดขาด
นี่ ลูกสองคนก็มาด้วยเหรอ อิงฟ้า ตั้ง วันนี้มันเป็นวันดีจังเลย แม่มีความสุขมากๆลูกกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบเนี้ย งั้นเดี๋ยวแม่จะไปทำกับข้าวให้กินนะ ลูกๆคุยกันไปก่อนนะจ๊ะ
ไม่ต้อง นี่ แม่จะเรียกกลับมาอีกทำไมเนี่ย ที่ดินสมบัติแม่ก็ไม่เหลืออะไรแล้วสักอย่าง ก็เหลือแต่บ้านเก่าๆหลังนี้หลังเดียว แม่จะเรียกกลับมาอีกทำไม
นี่ซอมีอะไรซอก็รีบพูดออกมาสิถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรแล้วก็ฉันจะกลับแล้วนะ
นั่นสิ ของกินที่บ้านก็มีแต่ของเน่าๆอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเฮ้ยถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องสำคัญนะ ฉันไม่กลับมาเหยียบที่บ้านหลังนี้หรอก
นี่ซอมีอะไรซอก็รีบพูดออกมาสิก่อนที่ฉันจะทนเหม็นกลิ่นเน่าบ้านหลังนี้ไม่ไหวแล้วอ้วกออกมาตรงนี้ซะก่อน
ตั้ง อิงฟ้า ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกแกเนี่ย เขาคือใคร
นี่ซอ นี่โง่หรือว่าแกล้งโง่กันแน่เนี่ย ผู้หญิงคนนี้เขาก็คือแม่ของเราไง
<laughs> นี่ซอถามอะไรโง่ๆเนี่ยซอคิดว่าพวกเราสองคนจะจำแม่ตัวเองไม่ได้งั้นเหรอ
ก็ยังจำได้อยู่นี่ ว่าเขาคือแม่ พวกแกลองดูสภาพความเป็นอยู่ของแม่ ดูการแต่งตัวของแม่ แล้วดูพวกแกแต่งตัว กินหรูอยู่สบาย นอนบนเตียงนุ่มๆสวมใส่เสื้อผ้าดูดี แต่ก็ปล่อยให้แม่ของตัวเองต้องมาลำบากอยู่บ้านนอกเนี่ยนะ พี่ขอถามพวกแกหน่อยเถอะ ตั้งแต่ที่พวกแกออกจากบ้านหลังนี้ไป เคยกลับมาเยี่ยมแม่บ้างไหม เคยกลับมาเหยียบที่นี่บ้างไหม
นี่ ทุกวันนี้ฉันมีงานอะไรต้องทำตั้งเยอะตั้งแยะไหนจะต้องเลี้ยงลูกดูแลสามีฉันดูแลบ้านอีก ฉันไม่มีเวลากลับมาดูแลแม่
นั่นน่ะสิทุกวันนี้ฉันงานยุ่งจนจะเป็นบ้าไปแล้วนี่ซอรู้ป่ะฉันมาที่นี่แค่ครึ่งวันเนี่ยฉันสูญเสียรายได้ไปตั้งกี่หมื่น
เฮ้ยพอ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  นี่จิ๊บ คุณก็ไม่ต้องไปว่าพวกมันหรอก พวกมันก็โตกันหมดแล้ว มีหน้าที่การงานที่จะต้องรับผิดชอบ ไหนจะต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวอีก พวกมันก็ลำบากกันนั่นแหละ
ใช่ เรื่องการหาเงินเลี้ยงครอบครัวเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ทุกคนอย่าลืมสิ ต่อให้เรามีเงินมากมายแค่ไหน แต่ไม่เคยให้ความสุขกับพ่อแม่ มีเงินล้นฟ้า แล้วมันจะมีความหมายอะไร
หยุดเถอะ พอได้แล้ว ไม่ต้องทะเลาะกัน กว่าลูกๆจะมีโอกาสกลับมาเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ต้องพูดอะไรกันแล้วจ้ะ ลูกๆคงจะหิวแล้วใช่ไหม แม่จะไปทำกับข้าวให้กินนะ ตั้ง อิงฟ้า หนูก็อยู่รอทานข้าวด้วยนะลูก
ไม่ต้องละแม่ ฉันไม่มีทางเข้าไปกินข้าวในบ้านเด็ดขาดนี่แม่รู้ไหมฉันแค่มายืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยฉันก็เหม็นกลิ่นจนจะอ้วกอยู่แล้วไปพี่อิงฟ้าเรากลับกันเถอะ
ตั้ง อิงฟ้า ถ้าลูกสองคน มีเวลาว่าง กลับมากินข้าวเป็นเพื่อนแม่บ้างได้ไหม แม่อยู่บ้านคนเดียว แม่เหงา แม่ต้องนั่งกินข้าวคนเดียว อาหาร ถึงมันจะแพงแค่ไหน ถึงมันจะอร่อยแค่ไหน แม่ก็กินไม่เคยอิ่ม ไม่เคยรู้รสชาติของมัน มันไม่เหมือนกับที่เรากินกันพร้อมหน้าพร้อมตาหรอกลูก กินข้าวในครอบครัว มันมีความสุขมากเลยนะ แม่คิดถึงลูกๆคิดถึงลูกๆมากเลย กลับมาหาแม่บ้างนะ
ตั้ง อิงฟ้า ที่พี่เรียกพวกแกกลับมาในวันนี้ พี่อยากให้พวกแกมาเห็นกับตา ว่าแม่แท้ๆของตัวเองเนี่ย เขาใช้ชีวิตอยู่ยังไง พวกแกคงลืมไปแล้วสินะ ว่าก่อนที่พวกแกจะเรียนจบ มีการมีงานที่ดีทำ แม่เขาต้องลำบากมากแค่ไหน เพื่อที่จะหาเงินส่งพวกแกเรียนอะ ตั้ง ตอนที่แกแต่งงาน แกอยากซื้อบ้าน ก็แม่คนนี้ไม่ใช่เหรอ ที่ให้เงินกับแก ทั้งๆที่แม่ไม่มีรายได้อะไรเลย อิงฟ้า ตอนที่แกแต่งงานออกจากบ้านหลังนี้ไป แม่เขากลัวว่าแกต้องลำบาก เขาก็เลยยอมขายที่ดิน เพื่อที่จะเอาเงินก้อนนั้น ไปให้แกตั้งหลัก ส่วนคุณนะฟีฟ่า ตอนที่คุณทำธุรกิจใหม่ๆ ก็มีแค่แม่ ที่คอย support และคอยช่วยเหลือคุณมาโดยตลอด ถ้าไม่อย่างนั้น คุณจะประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ไหม สำหรับแม่แล้วอะ ไม่มีอะไรหรอกนะ ที่แม่จะทำเพื่อลูกของตัวเองไม่ได้อะ ทุกคนก็ลองคิดทบทวนดูก็แล้วกัน ว่าสิ่งที่ฉันพูดมา มันถูกต้องหรือเปล่า
แม่คะ หนูขอโทษนะคะ หนูสำนึกผิดแล้ว ต่อไปนี้หนูสัญญานะคะ ว่าถ้าหนูว่าง หนูจะกลับมาหาแม่บ่อยๆ แล้วหนูจะพาหลานๆมาเยี่ยมแม่ด้วยนะคะ
แม่ครับ ผมผิดไปแล้วครับ ที่ผมไม่รู้จักกตัญญูต่อแม่ ผมขอโทษนะครับ แม่ครับ ในบัตรใบนี้มีเงินอยู่100,000 บาท แม่เก็บไว้นะ ต่อไปนี้ถ้าแม่มีเรื่องอะไรแม่โทรหาผมได้ตลอดเลยนะครับ
แม่ ผมเป็นพี่ใหญ่สุด ผมควรที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆ แต่ผมกลับเป็นพี่ใหญ่ที่ไม่ได้เรื่องเลยอะ ผมขอโทษนะครับแม่ แม่ครับ ที่บ้านของผมในเมือง มีเหลืออีกตั้งหลายห้องเลยนะครับ ต่อไปอะแม่ไปอยู่กับผมในเมืองนะ ผมจะดูแลแม่เอง
แม่คะ แม่ไปอยู่กับพวกเรานะคะ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะไปช่วยแม่เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเอง ต่อจากนี้ไป หนู กับฟีฟ่า จะเป็นคนดูแลแม่เองนะคะ
ใช่ค่ะแม่ แม่ไปอยู่กับพี่ฟีฟ่านะคะ หนูกับน้องตั้งจะได้ไปหาแม่ได้บ่อยๆไงคะ